เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ฮัลโหลแก เออ ตอนนี้ไม่ว่าง
คุณเต้ อยู่บ้านไหมเนี่ย
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
เสียงดังไปข้างนอกเลย
บ๊ายบาย
เออ ฮ่องเต้
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all
สวัสดี
มาหาใครเหรอคะ
อ๋อมาหาฮ่องเต้ครับ <laughs> เฮ้ย เสื้อเหมือนกันเลย <laughs> ใจ ตรงกันมั้ง ฮ่องเต้อยู่ไหมครับ
อยู่
เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่
เฮ้ยใจตรงกันมั้ง
อะไร
เจ๊เข้าบ้านก่อน
ชอบอยากได้ใครอ่ะฮ่องเต้
ญาติมาเยี่ยมมานานๆที
ญาติเหรอ ขอครับพี่ฮ่องเต้
โอ้โห เป็นญาติเป็นโยมกันเลย
พี่ครั
นวดด้วยนวดด้วยเบาเบาไว้เบา
บ บัสชอบมากครับ
จากการที่คุณมาก่อกวนบ้านผมตลอดเนี่ยนะ
ครับ
ทำให้บ้านผมวุ่นวายนะไม่เคยช่วยงานเลยเป็นภาระตลอดผมยกให้
ครับ
โอ้ แต่ มีข้อแม้ว่าวันนี้ครับคนทางบ้านก็ส่งเรื่องมาเยอะเลยว่าก๊อกน้ำเนี่ยเขาเสียกันเยอะอยากให้เราซ่อมให้ดูรายการช่างประจำบ้านก็เลยจะซ่อมก๊อกน้ำกันวันนี้เพราะว่าวันนี้ก๊อกน้ำบ้านผมเสียพอดีครับ
เดี๋ยวผมไปเตรียมของให้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดครับหยุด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  ถ้าวันนี้คุณทำงานได้ดีนะครับไม่เป็นภาระให้ผมหรือว่าจริงๆแล้วผมไม่ต้องทำอะไรเลยคุณทำคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะ จัดพื้นที่ให้คุณสองคนเนี่ย ได้ ปะกันแหมเจอกัน
เตรียมของ
นี่คือซีรีส์ห้องน้ำ ในช่วงช่างเล็กนะครับเอาล่ะเราจะมาเริ่มทำการซ่อมก๊อกน้ำซึ่งไอ้ก๊อกเนี่ยนะครับมันคือก๊อกอ่างล้างหน้าในห้องน้ำนะไม่ใช่ก๊อกซิงค์น้ำซิงค์ล้างจานนะไม่ใช่นะ
<laughs> อืม
เรามาโฟกัสที่อ่างล้างหน้านะครับผมอยากให้คุณบ้าลองเปิดน้ำให้หน่อย
โอ้โหเรื่องนี้ผมจบมาเลย
ไง
หวานเลย
หวานเลย
ใช่ ไม่ออกเลยครับน้ำไม่มีฮะ
คืองี้ ญาติผมอ่ะ เขา บิดแรง
อ๋อไม่เป็นไรอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นสิ ไม่เป็นไรนะ
ไม่บอกสาเหตุ
ไม่เป็นไรอุ้ยนี่หวานเลย หวานเหมือนหน้าเลย
เราจะมาทำการซ่อมแซมนะฮะต้องมาเช็คก่อนว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะฮะอ่ะ
โอเค
เริ่มจากการไขด้านบนออกก่อนนะครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราควรจะใช้ปากแบนเล็กๆนะฮะ
ครับผม
อย่างเงี้ย
เงี้ยนั่นนั้นนี่คุณนี่ใช้ได้เหมือนกัน
ปึ๊บเนี่ยหลุดมาแล้วฮะ เราเจอ
ด้านในก็จะมีปากแบนอยู่ใช่ไหม
ใช่น็อต
น็อตจัดการปากแบนไขครับ
ปูใช่ไหมโอเค
โอ
เศษอะไรเนี่ยเศษอะไรเนี่ย
้ ตัวที่มันรูดนะฮะหมุนแรงไปแล้วมันรูดมีเศษของทองเหลือง
ไอ้นี่จริงๆมันต้องเป็นเฟืองใช่ไหม
มีเฟืองฮะใช่ฮะ
อ๋อมันหายไปเลยฮ่องเต้
มันรูด
โอ้โหแรงเยอะนะเนี่ย
ญาติผมเขาแรงดี
โอ้ โอ้ แจ๋วเลย ยังไงเอาต่ออ่ะ
ก็เดี๋ยวคงถ้าเกิดอย่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเหรอ
ทั้งชุดอ่ะ นี่คือก๊อก
อุ้ย
ชุดใหม่ ก่อนจะถอดก๊อกชุดเก่ามานะครับคุณต้องถอดสายน้ำดีออกมาก่อน
ครับ ครับ
ครับผมซึ่งสายน้ำดีไหนรู้ไหมครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างใต้ครับ
อุ้ย
มันจะมีอยู่สองฝั่งนะสายน้ำดีเนี่ยมันจะต่อตัวที่ต่อน้ำดีเข้ากับก๊อกแล้วก็ตัวที่ต่อกับก๊อกอยู่เราจะถอดตัวที่ต่อกับก๊อกอยู่นะฮะซึ่งแปลว่าคุณต้องล้วงเข้าไปแล้วก็ไขเจ้าตัวนี้ที่เป็นตัวที่หนีบก๊อกกับตัวซิงค์เนี่ย
อ่า อ๋อ โอเค ให้ติดกัน
ให้ติดกันออกมาเพื่อจะได้ถอดก๊อกมาได้
โอเค เรียบร้อยดึง
โบ๊ะ
นั่นไง
เรียบร้อย
นี่ไงครับ
โอ้เก่งมากเลยครับผม
นี่ไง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  โอ้ อีกรอบเหรอ โอเคเลย นี่อุ้ยหนักเหมือนกันนะ ปึ๊บ ปั๊บงี้นะคุณจับให้ผมหน่อย
ผมจับให้ได้ไหม
แล้วโอ้โหนี่ผมควงสว่านเลยเนี่ย นั่นขยับข้างบนได้ไหม
เฮ้ยสุดยอดเลย
ปึ๊บไหม
ปึ๊กเลย
โอเค
โอ้ เอาละครับผม
โอ้โห
ขั้นตอนต่อไปนะคุณผู้ชมครับเราจะทำการเปลี่ยนสายน้ำดีด้วยนะฮะ
เอาไปดิโอ้โหเร็วใช่ นี่เหรอ
ครับผม
ปลายนี้เหมือนกันนะยัง
เมื่อกี้เราถอดปลายหนึ่งแล้วใช่ไหมเราต้องถอดปลายให้ติดกับวาล์วด้วย
ใช่ ครับ ลุย
เฮ้ยลุยแล้วเรา นี่ครีมคออะไร
ขี้ คอม้า <laughs> โอเค มา
ต่อสายน้ำดีเสร็จแล้วนะฮะเราจะมาทำการจัดการกับท่อน้ำทิ้งนะฮะตรงนี้ซึ่งมันจะประกอบด้วยตัวท่อที่เอาน้ำทิ้งจากตัวซิงค์เนี่ยลงไปทิ้งกล่องท่อน้ำเสียนะฮะกับเจ้าตัวดอกไอ้กระป๋อดักกลิ่นเนี่ยนะครับมันจะประกอบกัน2อย่างนะฮะแต่จะเปลี่ยนหมดเลยทั้งชุด
ตรงโน้น เปลี่ยน โอเค
ถอดเลยฮะเราจะถอดที่ตัว
ใช้ ด้านไหนใช่ไหม
ด้านในก่อนใช่ครับผมครับ โบ๊ะนั่นไงฮะเห็นไหมว่ามีคราบมีอะไรเยอะแยะมาก้มายนะฮะสกปรกมากนะฮะเวลาที่คุณซื้อมาเนี่ยครับ
โอ แบบ
มันจะมาชุดแบบนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ชิ้นไหนเช่นอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยน
ก็ออกได้
ตัวท่อเราก็ถอดออก
แล้วเอาออกซะ
นี่ก็เอาไว้ นี่
โอเค
นะก็นะฮะ
ได้ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่
ใช่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ครับ
ตรงนี้ก็ เหมือนกัน
เหมือนกัน
เปลี่ยนได้
ใช่
โอเค แต่
นะฮะใส่เข้าไป
โอเค ใส่เข้าไปก่อน
อย่างนั้น
อ่ะ
โบ๊ะจากนั้นก็ เอาถ้วย
นี่ วิธีการใส่
ยังไงฮะ
คุณเอานี่ขึ้นไปก่อนนะ
ครับ
ครับผมแล้วคุณค่อยตามด้วยนี่นะ
ตามเข้าไปโบ๊ะเข้าไป
เอาปึ๊บ
นั่นแน่
แล้วคุณก็ล็อกนี่ก่อนล็อกข้างล่างก่อน
โอ้โห
แน่นปึ๊ก
แน่นปึ๊ก
โอเค
เรียบร้อย โอ้ย
เฮ้ยไม่มีซึมครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เชิญครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับแหม ไม่เห็นมีอโรมาเลย
คุณบาสครับ
ไม่เห็นมีอโรมาเลย
ผมสร้างบรรยากาศไว้คุณบาสเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เข้ามาผมไม่ได้กลิ่นอโรมาไม่เห็นโคยดอกไม้ไอ้บูเก้อะไรต่างๆที่มันจะแบบสร้างบรรยากาศโรแมนติกให้ผมไม่มีเลยนะ
บาสแบบไม่มีรสนิยมเลยอะ
ทำไมฮะ
ดอกไม้เอามาทำไมเกิดน้องแพ้เกสรทำไง จุดเทียนเนี่ยเหรอโอ้ยไม่ได้ ผมจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
ด้วยอะไรอะฮ่องเต้ผมไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
ด้วยหลอดไฟครับ
หลอดไฟอะฮะ หลอดไฟสร้างบรรยากาศเนี่ยนะฮ่องเต้
อ้า วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ หลอดไฟที่เขาขายอยู่ตามท้องตลาดนะมันแบ่งเป็น 2โทนสีของแสงใหญ่ๆ
ครับ ยังไงบ้างครับ
หนึ่ง warm white อันนี้สีจะแบบมันเหลืองๆอุ่นๆนี่ให้บรรยากาศของการ
ครับ
relax นี่ผ่อนคลายโรแมนติก
สปาเลยผ่อนคลาย
สอง cool daylight อันนี้เป็นแสงขาวที่ทำให้คุณแบบว่า
ครับ
active
เหรอ
นี่เหมือนกับโดนแสงธรรมชาติแล้ว active
โอ้
นี่กระปี้กระเป๋า
รู้สึกกระปี้กระเป๋านี่อย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไร
กด cool daylight
นี่ cool daylight สวัสดีจ้า
เปลี่ยน กระปี้อะไรล่ะ
โอ้เต้
นะฮะ
ทำไมหลอดเดียวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้พี่นึกว่ามันต้องใช้สองหลอดสับไปสับมาอย่างนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วสมัยใหม่แล้ว
ฮะ ยังไงฮะ
หลอดเดียวสามารถเปลี่ยนโทนสีของแสงได้ถึง2โทนสีครับ
เหรอครับ
หลอดแบบนี้เขาเรียกว่า Philips LED Scene Switch ยังไม่หมด สำหรับเพื่อนรักของผม
ครับผม
ผมจัดให้เต็มที่
ยังไงครับ
นี่มันแค่บรรยากาศ
อ้าว
เรื่องความสว่างของห้องก็สำคัญมาก
ฮะ
ผมจัดให้คุณแล้ว
จัดอะไรฮ่องเต้
เห็นว่าตอนนี้ดาวไลท์เราสว่างเต็มที่อยู่
ครับ
100%
ครับ
แต่ผมได้เปลี่ยนโคมดาวไลท์คุณแล้ว
เฮ้ย
เป็นโคมดาวไลท์ LED แบบปรับแสงได้
คุณอย่ามาอามปรับแสงอะไรผมเห็นยังสวิตช์เดิมอยู่เลยฮ่องเต้
ไม่ได้อำ
ไม่ได้สวิตช์หลี่ๆอย่างนี้นะผมใช้สวิตช์เดิม
คุณพูดถึง dimmer อยู่ใช่ไหม
ใช่
dimmer ไม่ต้องใช้สวิตช์เดิมได้แค่เปลี่ยนดวงโคมจบ
จริงไหม
ลองเลย
อันนี้สว่างนะ 100% ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองหน่อยดิ
กดสวิตช์เดิม1ครั้ง เห็นไหมว่ามัน
เออว่ะ
ลดแสงลง 50%
นี่คือ 50%
ถ้ากดอีกที
เออ
อืม
ดีจังเลยปรับได้แบบนี้ก็ไม่ค่อยกินไฟดีนะพี่ว่า
จริงๆเรื่องกินไฟเนี่ยจะบอกว่าเกี่ยวก็เกี่ยวนะแต่มันเกี่ยวอ้อมๆจริงๆหลอดไฟหรือว่าโคมไฟเนี่ยเวลาคุณดูเนี่ยเวลาไปซื้อนะฮะดูที่กล่องเนี่ยนะฮะตรงฉลากเนี่ยจะมีเขียนเลยว่า
ยังไง ครับ ครับ
กี่วัตต์
กี่วัตต์
อันนี้คือค่าของเรื่องของการกินไฟนะ
อ่า
แต่ว่าเรื่องของการส่องสว่างเนี่ยต้องดูอีกค่าหนึ่งครับก็คือค่าลูเมนครับ
ครับ รูเมนคือถ้าอยากได้สว่างดูที่รูเมน
ใช่ลูเมนเนี่ยดูว่าสว่างแค่ไหน
แต่เรื่องของวัตต์นี่คือเรื่องของ
เรื่องของการไฟฟ้า
ว่าจะมากจะน้อยยังอ๋อ
ครับผมแยกกันนะต้องดูดีๆนะครับเวลาซื้อ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ครับผม
โอ้โหฮ่องเต้สุดยอดเลยเทคโนโลยีสมัยนี้ทำให้คุณภาพชีวิตผมดีขึ้นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ชีวิตผมเลยครับฮ่องเต้
แน่นอนอยู่แล้วคุณบาสผมว่าคุณต้องไปหาข้อมูลนะผมนี่หาข้อมูลปึกมากเลย
อืม โอ้โห
เฮ้
นี่มันที่สุดทุกอารมณ์แสงจริงฮ่องเต้
เอ้ย
อุ๊ย ตายแล้วตาย อะ ไปเถอะ ไปแล้ว โอเคโอเค โอ้ยนั่งรอรอรอน้อง โอ้ยตายแล้วไกลขนาดนั้นจะคุยกันได้ยินไหมเนี่ย บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2โดยไม่มีอะไรมารบกวนนะ
ชอบใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรมากนั่งตรงหน้าบ้านนี่แหละเดี๋ยวมันมาเห็นปั๊บติดเบ็ดจบ <laughs> โอเคไหม
ขอบคุณครับพี่ฮ่องเต้
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ฮ่องเต้
น่ารัก <laughs>
มันเสียงตัวเดียวกับเมื่อเช้าเลย เมื่อเช้าก็เสียงแบบเนี้ย หมดกัน หมดกัน หมดกัน
ช่วงช่างใหญ่วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง
Home theater
ชุด home theater
เอ้ยเดี๋ยวชุด home theater ไม่พอนะ วันนี้ที่เราจะคุยกันคือจะคุยถึงการสร้างห้อง home theater เลยฮ่องเต้
หูยเรื่องใหญ่เนี่ย